อะไรนะ
อยากทำมาม่าเองอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก ร้อนเหรอ ฮะ
ร้อน
กินหมดไหม เฮ้ยต่อยเขา ต่อยเขามา ทำไมทำไม
ขอกินฝรั่งนะ
โอ้ยทีละอย่างพีท ไปกินมาม่าก่อนแล้วค่อยกินฝรั่งลูกอ่ะแกยัดหมดได้ไง โบเบี้ยเลยไปกินมาม่าก่อน